ข้อความจากภาพที่หนึ่งนี้ที่บอกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เสียของณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนกี้กี้ ลั่นให้รัฐบาลเตรียมรับมือให้ดีถามเพื่อไทยกลับจุดยืนพรรควันนี้อยู่ตรงไหนอันนี้ประเด็นสำคัญก็คือ หัวหน้าพรรคประชาชนถามจุดยืนเพื่อไทยครับผมว่าจะไปถามทำไมก็ยืนอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอครับตามภาพที่ผมแนบมาให้ดู หลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จก็เห็นมายืนอยู่ด้วยกันถ่ายภาพด้วยกันนี่แหละครับ ยืนอยู่ข้างหลังนายกรัฐมนตรีนั่นไหนครับนั่นคือจุดยืนของ พรรคประชาชนด้วยของพรรคเพื่อไทยด้วย ถามหาจุดยืนจากนายกรัฐมนตรีถามหาจุดยืนจากพรรคเพื่อไทยระวังโดนนายกรัฐมนตรีหรือว่าสสพรรคเพื่อไทยถามกลับ นะครับ ถามกลับประมาณไหนก็ถามกลับประมาณที่นายกรัฐมนตรีพูดไว้นั่นแหละว่า ไม่ใช่แค่ดิฉันที่ถูกกล่าวหาเรื่องถูกครอบงำแต่ผู้นำฝ่ายค้านก็ถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำเช่นกัน ดิฉันถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำโดยพ่อแต่ท่านถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่อหมายความว่าระวังนายกรัฐมนตรีถามนะว่า ทำไมเหตุใดหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจึงให้คนอื่นครอบงำถามว่าเมื่อไหร่จะออกจากการถูกครอบงำมันจะเหมือนกันกับถามหาจุดยืนนั่นแหละครับส่วนเรื่องจุดยืนนั้นก็พอทราบแล้วว่ายืนอยู่ตรงไหนครับทั้งหัวหน้าเท้งทั้ง แพทองธารชินวัตรครับ แต่ประเด็นหนึ่งที่ยังเคลียร์กันไม่ออกหรือว่าหัวหน้าเท้งยังไม่ตอบก็คือทำไมให้คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อมาครอบงำมาบงการนั่นแหละครับ หัวหน้าเท้งจะว่าอย่างไรเรื่องนี้แต่ อุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีตอบแล้วนะว่าผู้ที่ครอบงำเป็นอะไร แต่หัวหน้าเท้งลูกผู้ชายนั้นยอมรับหรือไม่ว่าใครครอบงำ ทำไมปล่อยให้คนไม่ใช่พ่อครอบงำล่ะครับ ผมในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งก็สงสัยเหมือนกับที่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสงสัยนั่นแหละครับแต่ผมไม่ได้สงสัยเรื่องจุดยืนเพราะว่าเห็นแล้วว่ายืนอยู่ตรงไหนแต่สงสัยว่า เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินั้นให้ใครบงการให้ใครครอบงำแล้วทำไมยอมให้คนที่ไม่ใช่พ่อครอบงำบงการ อันนี้ลูกผู้ชายระดับหัวหน้า ผู้นำฝ่ายค้านจะตอบได้ไหมหรือว่าด้อมส้มทั้งหลายที่ เป็นมวลชนของพรรคประชาชนรู้เรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ จะตอบแทนเท้ง